สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมเต็นท์นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ออนไลน์เหมือนเดิม hand นี้เป็น hand ที่เราฉายให้ดูกันไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ทุกคนน่าจะรู้ action อยู่แล้วแหละ ผมเปิด เพราะว่าใกล้จะ Final Table เราก็เลย pressure ครับ เราชิปเยอะ แล้วก็โดนเนี่ยสองแสนกว่า all in ใส่แล้วผม call เสร็จปุ๊บเราก็ค้างคากันเอาไว้ว่าใครชนะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมกันใน อี พี นี้เลยครับ hand นี้ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วกลับไปดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาดูเนี่ย เรามาดูสดกันเลยว่าเนี่ย เห็นไหมเขา all in ใส่แล้วผม call นะครับ แล้วก็เขามี เอ สี่ เรามี Queen แปด เป็น flip นะครับ ห้าสิบ กว่ากับ สี่สิบ แบบ สี่สิบ นิดๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมติด Queen turn เก้าครับ และ River ที่เราค้างกันเอาไว้ River เป็น King ครับ เราก็เลยได้รวบค่าหัว สามร้อยห้าสิบเก้า ดอล ก็รวบไปแล้วครับ แล้วก็ต่อไปก็ final ด้วยการที่เป็น bounty นะครับ Queen แปด off suit เราเลยต้องจัดนะ เพราะเราได้ค่าหัวเมื่อกี้เติมนิดเดียวครับ แล้วก็ได้ค่าหัว bounty มาด้วย และตอนนี้ก็อยู่ใน Final Table เรียบร้อยแล้ว ไปติดตามชมกันต่อครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Final แล้วนะครับ เป็น Final แปด คนครับ คือก่อนหน้านี้มีคนตกไปแล้ว ผมไม่ได้เอาอัดมา hand นี้ถือคู่ A ครับ ที่ตำแหน่ง button นะ ค่าหัวเราเยอะสุด บอกว่าเราเก็บมาหลายคนเลย โอเค เรามาดู hand นี้กันครับ คู่ A ผมก็เปิดนะ blind หกหมื่นผมเปิดแสนสามคือเราอยู่ button เราก็เปิดได้แบบ สองจุด เอ็กซ์ นะครับ ราคาปกติ เรามาดู hand นี้เราโดน small blind ครับ จากบราซิล call แล้วก็ big blind call ครับ defense flop เป็นสี่ queen สิบ แต่เปิดสามใบออกมาเป็นเงี้ย เรามีคู่ A หรือเราเรียกว่าเรามี overpair นะครับ ที่สำคัญคือเราบล็อกเป็น A หัวใจนะ หมายความว่าถ้าเขาซื้อ flush draw อยู่อะเรามี out block นะครับ คืออย่างน้อยเขาติด flush ยากขึ้นน่ะ แต่มาดูว่า blocker มีผลจริงหรือเปล่า โอเค ก็เขาเช็คมาถึงผมผม bet ครับ บอร์ดมันค่อนข้างเป็นซื้อหลายอย่างไง เราต้อง bet เพื่อ protect ไพ่ตัวเองไม่ให้เราโดนแซงนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยกลัวอะไรด้วย คือแบบเจอ Queen Jack Queen King Queen อย่างเงี้ย เราก็นำนะครับ หรือแม้แต่แบบเจอ Queen สิบ ก็เบิ้ลเราก็ได้อยู่นะ แล้วเราก็มีอีกหลายเอานะครับ คือเราก็ตกหัวใจหัวใจสองใบเราเป็น flush ได้เหมือนกัน อ่ะ จังหวะนี้เราโดน all in ใส่ล้านสองครับ คือชิปเรามีห้าล้านกว่า เราก็ไม่ค่อยกลัวอยู่ละ คือตอนนี้เรามานั่งคิดว่าจะไปท่าไหนดีนะครับ จะ all in สวนหรือจะ call เรา all in ครับ เราเลือกที่จะกินเต็มนะ อยากได้ค่าหัวสองคน ก็เขามีสิบสี่ครับ เรามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขามี หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ turn A เรามีติดเซตเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ดอลเป็นของเรา เป็นของเราครับ ค่าหัวเราก็พุ่งทะยานขึ้นไปอีก เป็น สี่พัน นะค่าหัวเรา เรามาดู hand นี้ครับ hand นี้ผมถือ เอ หก off นะครับ แต่จริงๆแล้วผมหมอบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม คือ hand นี้ที่จะเอามาให้ดูเพราะว่ามีคนตกนั่นเองครับ ก็นี่เรามาดู button เปิดครับแสนสองคือ min raise เลยนะ แล้วก็มาดูคนต่อมาครับ อยู่ที่ตำแหน่ง small blind มีแสนสี่ครับ ที่ตำแหน่ง small blind คือแสนสี่เนี่ย ไม่เท่าไหร่ ดูค่าหัวครับพันสามคือค่าหัวเยอะด้วย คิดนานขนาดนี้แน่นอนครับ น่าจะไม่ raise ก็ all in แหละ เพราะว่ามาคิดนานมาก เขามีล้านสี่ครับ blind หกหมื่นหมายความว่าเขามีประมาณยี่สิบกว่า big blind นี่ครับรวมจริงๆรวม small blind มีล้านห้าก็ all in ครับ แล้วก็โดน snap call ด้วยคู่เก้าเจอ เอ แปด นะ ไม่ flip นะนี่คู่เก้านำ flop เปิดมาเป็น A แปดสิบ ครับ คู่เก้ายัง runner straight ยัง runner flush ได้อยู่ ก็เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คู่เก้าครับ แล้วก็ runner flush ติดไปค่าหัวพันสามครับ ตกไปเป็นของบราซิลนั่นเอง ก็เราอดได้เลยนะคนนี้ชิปน้อยด้วย อดได้ครับ และตอนนี้เราก็เหลือกันทั้งหมด หก คนนะครับ แล้วก็ blind อยู่ที่ผมเอง ผมเป็น big blind หรือคนที่จ่ายตรงเยอะที่สุดนะครับ ก็วนกันมาเรื่อยๆ จนถึงนี่ครับเบิร์ด พี่เบิร์ดเรา มีค่าหัว เก้าร้อย พี่เบิร์ดค่าหัว เก้าร้อย แต่มีชิป สาม ล้านนะ ถัดมาพี่เบิร์ดหมอบครับ นี่เจ็ด high ครับ มีค่าหัว ห้าร้อย มีชิป เก้าแสน ชิปเขาประมาณ สิบ กว่า big blind นะครับ ผมมี king สิบ suit เขาเปิดครับ เราก็แน่นอนครับ คือ hand นี้จะเล่นเล่นเป็น call ก็ได้นะ ถ้าสมมติชิปเยอะ แต่ว่าพอชิปน้อยเราเล่นเป็น bluff ครับ all in คือเขา call มาเราก็ไม่ค่อยกลัวนะ เพราะว่า flip ได้เลยค่าหัวเยอะครับ พร้อม flip flop เปิดมาเป็นแจ็คสองห้าเรามี flush draw ครับ เรามี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ turn สองครับ เราเหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ river เป็นเจ็ดเราไม่ได้ค่าหัวนะห้าร้อยแล้วโดนกินชิปอีกครับ แต่ไม่เป็นไรเราเหลือ เจ็ด ล้านก็ยังดีที่สุดอยู่ หลังจากนั้นก็วนมารอบหนึ่งครับ จนผมมาอยู่ที่ตำแหน่ง big blind เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรอบนี้มี A Jack ครับ คือที่วนมารอบหนึ่งนี่คือไม่มีใครตีกันเลยนะ แล้วก็ไม่มีใครตกไปด้วยนะครับ คือสถานการณ์เดิมเลย มาถึงเบิร์ดครับ ที่อยู่ที่ อ้าว เบิร์ดหมอบเป็นเจ็ด high ครับ คนเดิมเมื่อกี้ที่กินเราไปด้วย A King รอบนี้เขาเปิดมาท่าเดียวกันเดะ เรามี A Jack เพื่อนๆ อ้าว มีคนมา all in ก่อนหน้าเราครับ ที่ตำแหน่ง small blind เราได้คิดเลยนะ เพราะว่า A Jack off เนี่ยถามว่ามันดีพอหรือเปล่า เขาอาจจะ all in หลาย A suit หรือหลายไพ่เล็กๆนะครับ แต่เขาก็มีไพ่ใหญ่ๆที่ all in ด้วยนะ แล้วนี่ดูครับ เขามีชิปล้านแปดค่าหัวสี่ร้อยผมสู้เนี่ย เพิ่มชิปอีกนิดนึงอ่ะ แล้วก็ไปกินค่าหัวคนที่เยอะกว่าดีกว่านะครับ คือเราเราประหยัดชิปดีกว่า เพราะถ้าเรา flip แพ้ hand เนี้ยเราอาจจะมีชิปน้อยมากๆเลย ก็เลยปล่อยให้ครับ คนที่เปิดจัดการนะครับ ขอด้วยคู่สิบแล้ว flop เปิดมาคู่สิบติดเซตครับ แล้ว turn เป็น quad ไปเลย ดีนะครับที่เราหมอบ A Jack คือถ้าเราไม่หมอบ A Jack นี่คือเราโดนกินชิปไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้เจ็ด high กลับมามีชิปสี่ล้านครับ เมื่อกี้ A Jack ที่ผมหมอบก็มีหลายเหตุผลครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมีคนชิปตรงข้ามนะ ชิปประมาณ สอง ล้านกว่า แต่ค่าหัวเป็นพันเลยอะผมไม่อยากเอาชิปผมอะเออสองสามล้านไปนั่งเสี่ยงกับค่าหัว สี่ร้อย ใช่ป่ะ แล้วขวามือมีโอกาส call อีก แล้ว A Jack ก็ไม่ได้ไพ่ที่ดีมากครับ คือถ้าเป็น A Queen ผมมันน่าจะเอานะ เออแต่จริงๆไม่เสียดายเลย เพราะเป็นคนเปิดมา quad สิบ อีกคนหนึ่งคู่เก้าคือยังไงเราก็แพ้ ก็ถือว่าเป็นหมอบโอเคนะ ก็หมอบแล้วก็เข้าไปรอบเข้ารอบต่อไปครับ ไปดู hand ต่อไปดีกว่า นี่ครับ หลังจากนั้นก็มีพี่เบิร์ดเรานะครับ ที่ไปเสียชิปมาจนเหลือ หกแสนครับ แล้วเจ็ด high ตอนนี้ deep มากครับ มีสี่ล้านเจ็ด คือ raise มาแล้วข้างหน้าด้วยนะ จริงๆแล้วเขาคือมีกับห้าล้านอ่ะ คิดว่า ห้า ล้านนี่ครับแล้ว เอ สอง เล่นเป็น three bet bluff นะ คือเราพยายาม pressure เพราะว่ามี pay jump ไง คือตำแหน่งต่อไปอ่ะจะได้เงินเยอะกว่านะครับ เราก็เลยเพราะเบิร์ดเนี่ยมีแค่ไม่ถึง สิบ big blind เราก็เลย pressure ครับ เราเลย bluff hand นี้ แต่ปรากฏว่า flop มาแบบนี้คือเรามีลุ้น flush draw ลุ้น straight draw ลุ้น straight flush draw นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่เรานี่คือใหญ่มากๆอ่ะเจ็ด high call ทีหนึ่ง turn เราตกเป็น straight แล้วครับ redraw flush คือตอนนี้เราเจอไม่กลัวแบบคู่ queen คู่ jack คู่สิบคู่เก้าคือมาเหอะ เราไม่กลัวทั้งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะตอนนี้เราไพ่ใหญ่มากๆครับ เราก็ยัดต่ออีกทีครับ แบบ big size เลย แบบ big size ครับ เราไม่กลัวนะครับ จุดนี้คือริเวอร์ตกมาเป็นหกครับ คือถ้าสมมติตกเป็นสามหัวใจนี่คือเราแบบโคตรอภิมหา nut อะเพราะว่าเป็น straight flush แต่เราไม่ติด straight flush แต่เราก็ติด straight แล้วก็ติด flush นะครับ แต่แยกกันนะ แต่อันนี้คือเรานับ flush นะ เพราะว่า flush ใหญ่กว่า straight เราเป็น flush A ครับ เป็น nut flush นะ เราก็แน่นอนครับ ค่าหัว เจ็ดร้อย อยากได้ คือ money ครับ ค่าหัว เจ็ดร้อย เราแพ้อะไรบ้าง เราแพ้คู่ สี่ แพ้คู่ สาม แพ้คู่ หก นะครับ หรือว่าแพ้คู่ ห้า ด้วยเป็น quad อ้าวเขา snap call ผมด้วยคู่ สี่ โอ้โห หนักครับ ตอนนี้ชิปเราลงมาเหลือสองล้านหก หนักเลย มาดู hand นี้กันครับ ผมถือ เก้าสิบซูทครับ หลังจากโดนมรสุมไปเมื่อกี้ติด flush ครับ เจอ full house ใหญ่กว่า ต้องบอกว่าเราหลบไม่ได้นะ hand แบบเมื่อกี้เราแค่ต้องทำให้ชิปเราเยอะกว่า เวลาเราโดน hand ที่เจอ cooler นะครับ คือใหญ่ชนใหญ่อะเราจะชิปไม่หมด แล้วก็ตัดภาพมาที่ hand นี้ครับ ถือ เก้าสิบซูทหรือ เก้าสิบ สีเดียวกัน หรือป๊อกเก้าสองเด้งนะครับ โอเค เรา call เข้าไปลุ้นอยู่แล้วครับ คือบางครั้งอ่ะเราสามารถ all in ได้นะ แต่ด้วยการที่เรามีค่าหัว สี่พัน อ่ะ คือเขาอาจจะ call ด้วยหลายไพ่มากๆ เราเลยไม่เลือกที่จะไม่ all in นะ call ไปเล่นดีกว่า แล้วตรงนี้ถ้าเรามีชิปเยอะนะครับ อีกเหมือนกันผม raise ใส่ไปแล้ว เรามี backdoor flush แล้วก็มี gutshot เป็น แปด แล้วก็ยังติดได้อีกหลายอย่างอีก คือต้องบอกว่า hand เนี้ยถ้าเรามีชิปเรา raise ละ แต่เราไม่ raise ครับ เราต้องเล่นติ๋มเพราะเราชิปน้อย เราแค่ call เฉยๆ turn เก้าแล้ว เรามี pair ครับ ตก แปด มาเราเป็น straight แล้วก็เบิ้ลเก้ามาเราเป็นทิป ตก สิบ เราเป็น two pair อ่ะ เรามีหลายเอาครับ ที่เรามีโอกาสชนะเขา เราเช็คนะครับ เผื่อเขาเช็คแล้วแบบ showdown A king เรามีคู่เก้าเราชนะนะ แล้วก็ภาวนาให้เขาเช็คครับ เช็คสิ เช็คสิ เขาเช็คครับ แล้วริเวอร์ตกมาเป็น queen เป็นตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะครับ แถมทำให้เขามีโอกาสมี queen jack หรือมีแบบ king queen ด้วยซ้ำหรือแม้แต่ A queen เขาก็มีได้นะ คือแล้วเขามีหลายๆไพ่ด้วย เราภาวนาให้เขา check A king ครับ คือเราชนะได้แค่ A king นะเนี่ยเขา bet มาเกือบเต็ม pot เลยครับ เรา call ไม่ได้นะจุดนี้ คือถ้าจะเล่นต้อง bluff อะเป็นสิบแปดอะแต่คนอื่นเขาน่าจะเชื่อยากนะ แล้วราคาหัวละสี่พันด้วยเขาเขาแบบเออตรงก็โดน แต่ว่าถ้าได้ได้สี่พันดอลเราก็ <laughs> นี่ครับทำให้เราคิดหนักในการ bluff นะ คือเป็น combo ที่ดีที่จะ bluff นะ เพราะเรามีสิบ เรามีโอกาสมีสิบแปดเราบล็อกเขา แต่ว่าปรับเขา call ได้เลย เราก็เลือกที่จะหมอบเล่นง่ายๆดีกว่าครับ หนักกว่าเดิมครับ ตอนนี้ชิปเราเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านครับ กลายเป็นชิปน้อยสุดนะ พี่เบิร์ดเรายังมีล้านแปดแล้ว แปลว่าตอนนี้เราไม่ค่อยไม่ cover ใครเลยดีกว่า คือเราไม่มีโอกาสได้ค่าหัวคนอื่นแล้ว เพราะถ้า all in กัน เรามีแต่โดนเก็บค่าหัวครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปั้นชิปนะ อันนี้เรามีแจ็คแปดตานี้เป็นแจ็คแปดเด้งด้วย หรือถ้าพูดภาษาโป๊กเกอร์เราจะพูดว่าแจ็คแปด suit นะครับ โอเค เราต้อง call defense เหมือนเดิมนะ เพราะว่าอยู่ที่ big blind แล้วต้อง call กว้างหน่อย แล้วนี่ไพ่นี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยด้วยซ้ำอ่ะ ผมอาจจะ call ได้แบบแจ็คเจ็ด off อ่ะ แต่นี่เป็นแจ็คแปดซูทนะครับ ค่อนข้างถือว่าดีเลยเรา call ครับ flop เปิดมาเป็นสองห้า queen นะ ไม่ได้ติดอะไร ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา คือคนละทิศเลยก็ว่าได้ นี่ครับบราซิล เอ่อ bet ใส่เราครับ เราก็หมอบครับ เพราะเราไม่ติดอะไรเราก็ต้องหมอบง่ายๆเนี่ย เอามาให้ดูว่าถ้าไม่ติดอะไรก็ต้องหมอบนะครับ ง่ายๆ อย่างนี้ไปเลย หมอบได้เลย และ hand นี้ครับ เราเหลือแค่ สิบเอ็ด big blind ครับ เรามี King Queen off นะครับ ทุกคนพร้อมที่จะ call เรา เพราะว่าเรามีค่าหัว สี่พัน คือเล่นไปเล่นมาชิปผมน้อยสุด เพราะว่ามันเกมมันก็แบบค่อนข้าง short แล้วไง การเปลี่ยน deep stack มันเปลี่ยนง่ายมาก เรา all in ยัดเบิร์ดครับ คือไงเขา call ด้วยทุกไพ่อยู่แล้วอ่ะ พอเราค่าหัวเยอะ เราก็อยากจะ flip ครับ พออยากได้ชิปกลับมา flop king ครับ เขามี runner straight นะ เขามี เจ็ด มี สิบ มีหลายไพ่ที่ทำให้ชนะ แต่เรายังกลับมาได้ครับ ตอนนี้เรากลับมามีสองล้านสี่ครับ ยังพลิกกลับมาได้ครับ เกมยังไม่จบ คือถ้าเราไม่ไปโดน hand cooler ที่เราติด flush นะ เราเล่นง่ายกว่านี้เยอะครับ คือเราไปโดน hand แบบติด flush อะเราติด flush เขาติด full house ครับ เลยทำอะไรไม่ได้แล้วไม่อยากให้ดู hand นี้กันดีกว่า คือผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ hand นี้นะ แต่อยากจะให้ดูครับ เพราะว่า hand นี้มีคนตกครับ นี่พี่บราซิลเรา มีบราซิลครับสองคนเลย ก็ยัดใส่พี่เบิร์ดนะครับ ด้วยสองล้านแปดครับ พี่เบิร์ดมีสองล้านนะครับ พี่เบิร์ดมีค่าหัวเก้าร้อยด้วย คือเขาสามารถ all in ได้กว้างขึ้นนะ เพราะว่ามันได้ค่าหัวไง คือคือ flip flip ห้าสิบห้าสิบหรือว่าโดนแบบอาจจะตามด้วยซ้ำแบบสามสิบเจ็ดสิบแต่ถ้าชนะขึ้นมาได้ค่าหัวนะครับ เพราะฉะนั้นคนแจมก่อนค่อนข้างจะได้เปรียบเยอะนะ ก็เลยแบบเออ open all in ง่าย แต่ไม่ใช่ว่าเรา all in มั่วๆนะ มันก็ต้องมีไพ่มีทรงหน่อยครับ พี่เบิร์ดคิดนานนะครับด้วยเหตุผลนี้ เพราะว่านี่ครับ พี่เบิร์ด call ด้วย king ห้าเลยนะ แต่แต่บราซิลใจมีทรงนะ นี่ครับ flop เปิดมา A high นำครับ นี่ turn เบิ้ลอีก คือเรามีห้าใบหนึ่งไงเมื่อกี้เรามีแปดห้าไปบล็อกเอาพี่เบิร์ดนะครับ แล้วก็พี่เบิร์ดตกครับ ตอนนี้เหลือสี่คนสุดท้าย ก็ตอนนี้ชิปเราก็มีสองล้านเจ็ด สองล้านแปดโดยประมาณนะครับ ก็กลับมาแบบลองบวยไม่บวยก็ลองบวยอ่ะ แต่เราต้องมีสตินะครับ ประคองไปเรื่อยๆ แล้วก็หาจังหวะนะครับ กินให้ได้ เราต้องกลับไปเป็นกลับไปเป็น deep ให้ได้อะต้องยังมีชิปคือยังมีโอกาสนะครับ เราอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ต่อให้มีชิปเดียวเราก็ยังไม่ยอมนี่ครับ ยกตัวอย่าง hand นี้เราก็มี trip jack แล้วครับ เช็คนะครับ หลอกไปหนึ่งทีเราไม่ต้องรีบนะ คือเราไม่ได้กลัวต่อให้ตก flush มาเราก็ตายในทรงเพราะมัน cooler นะครับแล้วก็แบบ short อะ cooler คือไพ่ใหญ่จนชนไพ่ใหญ่นะเนี่ยครับเขา bet มาเราก็ call นะครับ เราเราไม่ raise ด้วยนะ คือเราไม่อยากให้เขาหนีอ่ะไพ่แปลกๆไม่อยากให้เขาหนีอ่ะคือเราอยากกินแจ็คเต็มเราก็เช็คให้เขา bluff ไปเรื่อยๆให้ bluff จนหมดเลยครับ แล้วก็เช็คอีกทีครับ คือบอกแล้ว hand นี้ผมจะ check call จน river ต่อให้มันตกโพดำมาตก flush ตกอะไรก็คือไม่เกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้คือชิปเราน้อยเกินกว่าจะหมอบแล้วสี่แสนในล้านสามนะครับ ก็เราถ้าเรา raise อ่ะเขาจะเขาจะหมอบหลายไพ่ที่เราเราอยากให้เขา bluff ต่อไงสมมติเขามี flush draw เนี่ย ถ้าเราแค่ call แล้วเนี่ยเขาไม่ติด flush เขาต้อง bluff นะครับบราซิลต้อง bluff ผมต่อนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่ bluff แล้วก็ check A king ครับ ต่อให้ผม bet เขาก็ไม่ call อยู่ดีอ่ะ ก็ได้ชิปกลับมาครับ ตอนนี้มีชิปสี่ล้านนะ และนี่ครับต่อมาเลยผมมี king สี่ suit นะ อยู่ที่ตำแหน่ง small blind ครับ ตอนนี้เริ่มพอมีชิปกลับมาหายใจได้หน่อยละ ก็ call นะครับ คือไพ่ซูทที่ตำแหน่ง small blind อ่ะ ส่วนมากเรา call แล้วก็ call ได้อีกทีนะ แต่ถ้าเรา raise แล้วเราโดนเขา three bet แล้วเรา call ต่อไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นปะอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเรา raise ไปแล้วโดนเขาทีเงี้ย เราเล่นต่อไม่ได้นะ แต่ถ้าเราแค่ call แล้วเขาเด้งอ่ะ เราสามารถ call ได้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเราเป็นไพ่ซูทเราอยากเล่นแบบต่อให้เราไม่มี position อ่ะ เราไม่ค่อยกลัวนะครับ เพราะเราเป็นซูทไงหรือสีเดียวกันนะ มันเล่นต่อได้ง่ายกว่านะครับ และ call ครับ ตอนนี้ flop เปิดมาเป็น เก้าห้า ครับ เก้าเก้าห้า เต็มถังไปเลยครับ เรามี flush draw เราไม่กลัวนะครับ หรือเผลอๆจริงๆ king high เราอาจจะกู๊ดด้วยนะเนี่ยทำไปเล่นไป คือเขาอาจจะเด้งได้แบบไพ่แปลกๆ แล้วเราก็แบบกู๊ดอยู่ คือตอนนี้เราแพ้ที่เรา drawing dead คือ เก้าห้า อย่างเดียวนะครับ คือถ้าเขามี เก้าห้า นี่คือเรา drawing dead เลยครับ เราเลือกที่จะ min raise ครับตรงนี้ เพราะว่าเราจะ deny ไพ่ที่เขาแบบ A high เขายังเล่นต่อไม่ได้แล้วอะเล่นต่อยากนิดนึงอะหรือไพ่แบบ King High Queen High ก็เล่นต่อยากนะครับ นี่ครับ และตัวที่นัดหมายมาเจอกันครับ เป็น Jack Diamond ครับ เป็นตัวที่เรานัดกันเลยครับ ตอนนี้เราแพ้อะไรบ้าง เราแพ้คู่แจ็ค เราแพ้คู่เก้า เราแพ้แจ็คเก้า เราแพ้เก้าห้า ถ้าถ้าโดนก็โดนนะ เราแพ้ combo ผมไล่มา นอกนั้นเราชนะหมดเลยนะครับ แล้วก็แพ้แบบ A ที่เป็น nut flush เหมือนกัน นี่ครับ ผม bet เบาๆ เพื่อที่อยากจะให้เขาใส่เงินมาใน pot เยอะๆครับ เผื่อเขามี A Diamond ตัวหนึ่งเขาก็แบบต้อง call อีกทีนะครับ และนี่ครับ river ทำให้เรา all in ง่ายๆนะ สามล้านสี่เรามีสองล้านสามภาวนาให้เขามี เอ เก้า ภาวนาให้เขามี เอ เก้า ที่เขาต้องจ่ายเรานะครับ โอเค นั่งคิดดีๆเราแพ้แล้วบ้างจริงๆเราแพ้ king เก้าอีก hand หนึ่งนะครับตอนนี้เพราะว่า king ตกมาแล้วเราแพ้คู่ king นะครับ แล้วเราก็เกือบ all in นะ ยัดเข้ามาก้อนหนึ่งครับเพราะว่าเกิดเขาแค่ call เฉยๆอ่ะแล้วเขามีใหญ่กว่าเราเราก็ไม่ตกนะครับ ตอนนี้เราก็ comeback มาพอสมควรครับจากที่เรามีแบบ เจ็ดแปด ล้านนะแล้วเราก็ลงมาเหลือสองล้านล้านกว่าด้วยซ้ำครับตอนนี้ขึ้นมามีห้าล้านแล้วนะคือขอแค่สอง hand อะบอกแล้วว่าตอนนี้คือเกมมันค่อนข้างสวิงครับ เพราะว่า blind มันใหญ่แล้วไง pot เดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เลยเราต้องเล่นอย่างระวังนะครับแล้วเก้าแปด off ที่ตำแหน่ง big blind ครับเหมือนเดิมเราต้อง defend นะ คือเรา defend ปุ๊บ flop มาเป็น king เก้าห้าคือบอร์ดเก้าห้ามันบ่อยมากเลยว่ะ แล้วก็นี่ครับเรามี pair หนึ่งครับ โอกาสติด pair มันยากนะคือเขาอาจจะมีแบบ king suit หลายๆ king suit นะครับ แต่เขาเช็คก็ไม่มี king suit แล้วแหละเขาไม่น่า check king board นี้เช็คได้แบบ คู่ king ที่เช็คได้นะครับแล้วเจ็ดตกมาเป็นเวน big blind นะครับผม lead ใส่เลยนะเพราะว่าตกหกมาผมเป็น straight ตกเก้ามาก็นี่ไงพูดไม่หัดขาดคำกันจะบอกว่าตกเก้าเป็นทิปแต่ตกหกแล้วครับ คือเราเป็น straight ในบอร์ดที่มันเป็น flush นะครับ คือจุดนี้ถามว่าเราเสี่ยงไหมแต่มัน backdoor flush อะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับคือเขาจะอาจจะมี A Queen หัวใจที่ check flop แล้วก็มี A suit ปกติไม่น่า check flop ยกเว้นเป็น A suit ใหญ่ๆนะครับอ้าวเขา call ด้วยแจ็คเก้านะ อ้าวเช็คด้วย showdown เรา bet block ไปครับเขา call เฉยๆเราตอนนี้เราก็กลับมามีเกือบเจ็ดล้านนะครับและ hand นี้ผมถือคู่แปดต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับลายสองแสนนะ สองล้านเก้านี่คือสิบนิดๆเองนะครับคือถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่า big blind ไม่เยอะนะครับถ้าเทียบเป็น big blind เรามีหกล้านหกครับคู่แปด พร้อมกับค่าหัวที่ล่อเราอยู่อีก หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาครับเจอ King Queen flip ห้าสิบ ห้าสิบ ชนะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ flop เปิดมาเป็นสามสามหกครับเรานำอยู่ครับ turn สิบเรามี แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และริเวอร์เป็นเจ็ดนะครับตอนนี้เราก็ได้ค่าหัวเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย และเหลือสามคนสุดท้าย Tent Kannapong comeback มีชิปเกือบสิบล้านครับตอนนี้ ที่สะสมชิปไว้คนตรงข้ามที่ผมระบุครับเมื่อกี้เลยเจอ King Queen เจอคู่แปดผมก็อุ้มครับแล้วก็ได้ค่าหัวอีก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลไปตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายครับใกล้ถ้วยมากจริงๆครับตอนนี้และชิปเรานำด้วยนะไปติดตามชมกันต่อเลย กลับมาที่ สาม คนสุดท้ายครับ บราซิลแค่ call มาเฉยๆ บราซิลมี สิบเจ็ด big blind เขาแค่ call นะ เอ่อ เดาว่ามีไพ่ซูทหลายไพ่แล้วก็ไพ่พวกแบบ เอ่อ คู่เล็กๆหลายไพ่นะครับ แล้วบอร์ดเปิดมาเป็น สี่ ห้า หก ครับ เรามี หก เรามี top pair นะ ตก เจ็ด เป็น straight all check นะครับ turn เป็น หก เรามีทิปแล้วนะตอนนี้ เจ็ด เป็น straight ตอนนี้โคตรใหญ่เลยไพ่เราใหญ่มากๆนะครับ เราต้อง bet แล้วนะ เผื่อคนที่ call มามี flush draw นะครับ หรือ small blind มี flush draw หรือมีแบบ ห้า ตัวหนึ่งเขาอาจจะ call เราเล่นต่อนะครับ หรือเขาอาจจะมีแบบ ห้า เจ็ด อะไรเงี้ยที่ต้องเล่นต่อนะครับ เราก็ bet เบาๆนะ แล้วริเวอร์เป็น สาม ครับ เจ็ด เป็น straight สอง เป็น straight นะ เป็นตัวที่เราแบบ check showdown ดีกว่านะครับ เล่น safe เล่น safe โดนเขา bet ยัดไปเต็ม pot นะครับ เรา snap call นะครับ เราชนะหลายไพ่เกิน เขามีคู่ สอง นะโหโดน สอง จริงๆด้วยครับ แต่เรายังมีอีกเยอะครับ เรามีชิป แปด ล้าน ก็ถัดมาครับ ตอนที่เราอยู่ button นะครับ เรามี King หก suit ครับ เรา Open Raise นะครับ stack เราใกล้เคียงกันมากนะ สาม คน เอ่อบอร์ดเปิดมาเป็น สี่ เจ็ด เก้า ครับ เรามี backdoor flush แล้วก็มี backdoor straight นะครับ แล้วก็มี one over ครับ เราเล่นเป็น bluff ต่อเลยครับ hand นี้ คือเป็น semi bluff นะ เรามีหลายไพ่ที่มันพัฒนาต่อได้นะครับ turn เป็น สี่ นะ turn นี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรานะครับ แต่ตอนนี้เรามี showdown เป็น King High นะ แล้วก็ไม่มีลุ้น draw อะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ต้องเลือกครับว่าจะทำยังไงต่อ แล้วก็เช็คครับ ผมเลือก check river เป็น เจ็ด ครับ กลายเป็นเรามี showdown ขึ้นมาทันทีครับ เพราะว่าทุกไพ่ที่ซื้ออยู่ไม่ติดนะครับ เรามี King High ครับ เป็น showdown King High นะ คือถ้าเขามีแบบ แปด เดียวหรือมี หก เดียวเขาต้อง bluff ต่อ เรามี showdown King High นะครับ คือเราแพ้ A High แต่ A High เขาไม่ bet หรอกเขามี showdown เขาจะ bet พวกที่ไม่มี showdown นะครับ เพราะฉะนั้น hand นี้ผมต้องคิดเลยว่ามี combo ไหนที่ bet บ้าง เขาอาจจะมีทุกดอกจิกที่ bet ใบเดียวนะ ดอกจิกผมหมายถึงดอกจิกใบเดียว เรา bet นี่ครับเขามีเป็น flush ไปเลย คือกะว่าเขามีเราชนะด้วย King High นะ แต่แบบนี่ครับเจอเขาติด flush ไปเลย เพราะเมื่อกี้เราชนะแบบพวกไพ่แบบดอดอทั้งหลาย พวกแบบหกเดียวแปดเดียวหรืออะไรที่มันไม่ติดนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ กลับมาเล่นกันต่อครับ ชิปก็แกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ยครับ คือตอนนี้เรามี เก้าแปด ที่ตำแหน่ง big blind ครับ กลับมาดูดีๆ เรา call ต้อง call อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหลือ สาม คนเนี่ย เราต้องเพิ่มไพ่เราต้อง call ตาม range ต้องเรียกว่า call ตาม range ดีกว่า แล้ว range เราเล่น เก้าแปด ได้นะครับ เราเลยต้อง call ไปดูครับ แล้ว flop เราติด แปด แล้วก็มี backdoor straight ต่อครับ เรา call อีกทีครับ ตอนนี้เราเป็นทริปแปดเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ตอนนี้เราเริ่มดูค่าหัวแล้วครับ มีอยู่บนหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นี่ว่า เราจะเล่นท่าไหนดีครับ check trap ไปหนึ่งที คือให้เขา bet ให้เต็มที่เลย เพราะบอร์ดไม่ค่อยน่ากลัวนะ คือถ้าบอร์ดมันเป็น flush draw หรือมันเป็นอะไรเงี้ย เราอาจจะต้อง อาจจะต้อง protect ไพ่เลยนิดนึง คือบอร์ดแบบนี้เราไม่ต้อง protect อะไรมากมายครับ เราก็ check call check call ได้ยาวๆนะครับ คืออยากให้ river jack ก็พอ เล่นยาก นี่ครับเขาเรากลัวแค่แจ็ค ตัวอื่นคือเราไม่ค่อยกลัวขนาดนั้นนะครับ อืมเขา bet มาครึ่ง pot เราแค่ call นะ เราลองคิดดูถ้า all in ที่ turn เรา strong มากเลยนะบอร์ดนี้ เราแทบจะไม่ all in bluff ด้วยไพ่ไหนเลย เพราะว่าเราไม่มี draw นะครับ ไม่มีไพ่ที่แบบซื้อ เราแค่ call ครับ แล้วก็เช็คดีกว่า เล่นแบบให้เขา bluff จนตายอ่ะเขาหู check queen jack นะ จิตใจไม่เล่นต่อนะครับ เราก็กินมี เก้า ล้านครับตอนนี้ นี่ครับ แล้วตัดกลับมาที่ตอนมี สิบ ล้านครับ เราชิปกลับมานำอีกครั้งนะ comeback ทำได้จริงนะ ถ้าเราแบบค่อยๆเล่นนะเราไม่ต้องรีบร้อนมากนะครับ อ่ะ เรามี เก้าสิบห้า เต็มถังครับ สภาพนี้ และเรา check free ครับ อยู่ที่ตำแหน่ง big blind คือ เก้าสิบห้า เนี่ยเราอยากดูบอร์ดนะ เราเล่นต่อได้ครับ แล้วก็เจอบอร์ดที่เราไปต่อได้จริงครับ เราเป็น flush draw นะ เราไม่ได้ pure flush draw เรามี backdoor straight ด้วยนะ ถ้าตก สอง ตก สี่ เรามี ห้า นะครับ เชื่อม straight ได้ นับเป็นเอาเหมือนกัน ยังถือว่ามีโอกาสที่จะ runner straight ได้นะครับ ผมไม่มี showdown ต้องเลือก raise ครับ เพราะว่าถ้าเขามี A จริงอะลองคิดภาพนะ ผมว่าเขาไม่น่าจะแค่ call เขาน่าจะ raise all in มาเลย เพราะว่าชิปเขาไม่ได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้เราก็เลยมั่นใจว่าเรานำเขานะ อืม ตอนนี้มี สิบเอ็ด ล้านครับ สิบเอ็ด ล้าน เขามี หกล้านสามครับ ถ้าสมมติรวม blind นะ แค่ call เราติด สอง เรา bet เลยครับ เอาไพ่ที่ซื้อนี่ออกไปก่อนเลย เรามี สอง เรา bet ก่อนเลย ต่อมาเลยครับ คู่ สี่ ครับ คือคู่ สี่ hand นี้เรามีค่าหัว สี่พันแปดร้อย นะครับ คืออยากให้ให้ดูดีค่าหัวคู่ต่อสู้เรามี เจ็ดร้อย กับมี หนึ่งพัน ครับ Open Raise คู่ สี่ คือผมว่า ห้า ล้านกว่าก็ไม่กล้าเล่นผีผามหรอกแค่เขา three bet แล้วเรา call ขึ้นมาแบบล้านกว่า ชิปคนที่มีชิปล้านกว่าเนี่ย in the money ไปฟรีๆนะ เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าไม่น่าเล่นผีผามนะครับ คนที่เล่นผีผามเนี่ยคือเราเนี่ยแหละ เพราะเราสามารถกดดันเขาได้เรื่อยๆ ถ้าเรามีชิปเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากสำหรับโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เลยนะ ไพ่เราอะถ้ามี ไอ ซี เอ็ม เข้ามาเกี่ยวข้องอะเราสามารถเล่นไพ่กว้างได้มากขึ้นมาก ๆเลยนะครับ นี่ครับ A Jack อยู่ที่ตำแหน่ง Big Blind นะ เจอบราซิลครับ มีชิป หก ล้าน blind สามแสนนะครับ เขาเลือกแค่ call มานะ เพราะว่าจริงๆ ชิปแต่ละคนน้อยแหละ ถ้า Open Raise Pot จะใหญ่เร็วมากเลยเลือกที่จะ call ครับ และนี่ครับ โดน small blind all in ใส่นะครับ ห้า big blind เท่านั้นแหละ คือผมเลือกที่จะ all in ยัดสวนเข้าไปเลยครับ คือกะอยากได้ เจ็ดร้อย นะ คือเขาแค่ call เฉยไพ่เขาไม่น่า strong มากนะครับ เราเลย all in สวนยัดเข้ามานะครับ อ้าว แต่เขาคิดอย่างนี้หมายความว่าจริงๆเขาอาจจะมีไพ่ที่แบบไปต่อได้นะ อ้าวเขา call ด้วย เอ ห้า เฮ้ย เอ ห้า มาจากไหนเนี่ย คือกลายเป็นถ้าติด A เราชนะเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เราก็มีทรงอยู่นะ A มา เออเรานำครับตอนนี้เรานำนะครับ คือเป็นสองเรานำด้วยชนะด้วย A High Kicker Jack นะครับ แล้วก็รวบทุกบ้านและตอนนี้เราก็เป็นแชมป์สำหรับรายการนี้เราได้แชมป์แล้วนะครับ มีชิป ยี่สิบ ล้านเป็นแชมป์ไปในที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจดูกันมาจนจบคลิปนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบกดแชร์ให้ผมด้วย และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ